วัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้ว snow มาแล้วค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลเอาให้ดูนะคะ ดูสิวันนี้เป็นเป็นปีที่แรกของเราที่ snow มานะคะ เขาจะถล่มขนาดไหน เดี๋ยวแอปเปิลจะรายงานเอ่อเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้นี่เป็นครั้งแรกของเราของปีนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาพัดมาภูเขาตรงโน้นเยอะมากเลย แต่แอปเปิลอยู่ตรง balcony นะคะตอนนี้ และแอปเปิลจะให้เห็นนิดหน่อยเป็นอดอกไม้ของเราก็ผ่านไปถึง snow ตรงโน้นนะคะ เขาจะลงมาเรื่อยๆนะคะแอปเปิลอยู่ในเมืองนะคะ จะไม่ค่อยเยอะเหมือนอยู่ข้างนอกนะคะ แต่เห็นไหมคะ เขามาแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมคะ เขามาอย่างบ้าคลั่งเลยนะคะ เพื่อนๆดูดูดูอาจจะมีบางอันที่มันพัดมาติดหน้ากล้องของเรานะคะแล้วนั่นถือว่าเป็นกำไรของเรา หนาวมากค่ะวันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าเขาจะมาแน่นอนวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นดังที่เขาทำนายไว้ค่ะ พยากรณ์อากาศ ที่นี่ก็แม่นเหมือนกันนะคะ และแอปเปิลมีสลัดแล้วนะคะไอ้คือเลื่อนนะคะ ถ้าเขาตกเยอะแอปเปิลจะไปเล่น snow นะคะ คือไปวิ่งเลื่อนลงจากภูเขานั่นเอง โอ้โหตื่นเต้นค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดูสิเห็นไหมความแรงของเขาเห็นลมไหมคะ เห็นไหมคะ เขาจะปลิวมาตามลมเห็นไหมคะ อีกไม่นานนะคะ ถ้าเขาเริ่มตกอยู่นี้แป๊บเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเขาจะกองเหมือนภูเขาเลยนะคะ เขาจะมาเร็วมากค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะแอปเปิลจะให้เพื่อนๆดูอย่างเต็มเต็มที่เลยนะคะวันนี้ เราสงสารเอ่อ oh my god แอปเปิลเพิ่งทำเอ่อดอกไอ งาแดกข้าวใช่ไหมคะ ของเราใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ น่าสงสารมากเลยค่ะ snow ลงแล้วนะคะ แต่แอปเปิลไม่รู้เขาจะไหวไหม <laughs> ดูแอปเปิลหนาวเหมือนกัน แต่จำเป็นรีบมาถ่าย กลัว snow หนีไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันให้เต็มตานะคะ ปีนี้เป็นครั้งแรกของเรานะคะ เพื่อนๆ ตื่นเต้นค่ะแอปเปิลเพิ่งกินอาหารเช้าอยู่นะคะ แล้วเขาเพิ่งลงมาเองนะคะ เพราะว่าแอปเปิลไปทำงานตอนเช้านะคะ เพื่อนๆ แล้วก็รีบกลับบ้านเพราะว่าตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยว snow มาจะไม่ทันนะคะ แต่เขามาจริง ๆ เห็นไหมคะ ความสวยงามของเขาเห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมเขาบินวนไปวนมาแล้วมาตกข้างหน้าเราด้วย <laughs> เห็นไหมคะ ถ้าเราโชคดีนะคะ เดี๋ยวเขาจะตกมาเยอะๆ แล้วก็เป็นขาวโพลนเต็มหลังคารถแล้วก็เอ่ออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเราจะทำ snowman กันได้เลยนะคะ ถ้าเขามาเยอะเห็นไหมคะ ตรงภูเขาโน่นโอ้โห ถ้าใครบ้านอยู่ข้างนอกบาร์หรืออยู่ภูเขานะคะ โดนเต็มๆนะคะ เห็นไหมคะ เข้ามาอย่างบ้าคลั่งเห็นไหมคะ <laughs> เป็นครั้งแรกของปีแล้วเขามาแบบบ้าคลั่งเพื่อนๆ โชคดีมากเลยที่ Apple รีบกลับบ้านแล้วก็ไม่โดน snow ถล่มนะคะ เขาเป็นมาเหมือนพายุอะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เวลาเขาหล่นลงมาเห็นไหมคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเหมือนว่าโดนทับถมเยอะๆ แล้วก็เขาก็จะเป็นสีขาว โอ้โหเพื่อนๆดู ดู หวังว่าจะเห็นชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม snow นี่เขามีรูปมีร่างของเขานะคะ เป็นแฉกๆนะคะ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าอย่างนี้ก็จะเหมือนว่าไอ เศษหรือว่าปุยฝ้ายที่มันร่วงหล่นเห็นไหมคะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาอย่างบ้าคลั่งเลย <laughs> ดูดูดูโอ้โห ดูเห็นไหมคะ ว้าว อีกไม่นานค่ะ อีกไม่นานเขาจะเต็มนี่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ Apple จะเอาให้ดู ตอนที่เขามาเต็มๆ เห็นไหมคะ <laughs> คนตื่นเต้น กินอาหารเช้ายังไม่ทันเสร็จเลย เรามาเห็น snow กันแล้ว เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยว Apple ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ อืม เพราะว่าโดน snow เมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะคะ ใช้แขนเรานี่แหละค่ะ ไว้ โอเค <laughs> จูเรเนียมในท่ามกลาง snow นะคะ เดี๋ยว Apple จะให้ดูอีกนะคะเพื่อนๆ โอ้ยตื่นเต้น อาจจะมีเพื่อนๆอยู่ที่อื่น อาจจะตกเยอะกว่าที่ Apple อยู่นะคะ ที่ Apple อยู่เรียกว่าเมืองบาธค่ะ แล้ว แล้วเขามาอย่างบ้าคลั่งตอนนี้นะคะ Apple จะให้ดู เห็นไหม เห็นไหมคะ เขาหล่นมาหน้าหน้าเราด้วย <laughs> ว้าว <laughs> Snowing Oh Christmas come นี่แหละค่ะหนึ่งปีที่ Apple รอคอยนะคะ ถึงกำหนดของเขาแล้วนะคะ ก็คือ snow มานั่นเอง แล้วเขามาอย่างบ้าคลั่งนะคะ <laughs> คนที่ยืนดูก็บ้าคลั่งเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนาวมากเลย แต่ Apple ก็ยังถ่ายนะคะ เพื่ออยากจะให้เพื่อนๆ อ่า มีความสุขกับคลิปนี้ไปด้วยกัน ก็คือครั้งแรก snow ของปีนี้นะคะ ก็คือหิมะหล่นครั้งแรกของเมืองบาธนั่นเองนะคะ และ Apple อยากให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกัน อาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ก็ยังเห็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองดีๆ เหมือนเกล็ดขาวๆเขาร่วงหล่นลงมาจากบนฟ้านะคะ แล้วก็มีลมมาพัดเขานะคะ ทำให้เขากระจายไปทั่วเลย แล้วก็ อากาศเย็นไม่ต้องพูดถึงนะคะ ตอนนี้ลบหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ลบสองกำลังจออยู่นะคะ <laughs> แต่เราก็ยังใช้ชีวิตปกตินะคะ ยังมีคนเดินอยู่ข้างนอกอยู่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม Apple อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆดูว่า Apple อยู่เมืองนอกนะเป็นยังไงนะคะ ก็คือหนึ่งปีที่เรารอคอยก็คือมี snow มานั่นเอง หรือว่าหิมะตกนะคะเพื่อนๆ แล้วนกก็ยังบินอยู่บนฟ้าอยู่นะคะ คิดว่าเขาหนาวมาก โอ้ยตอนนี้มาใกล้มากเลยค่ะ โอ้โห ดู งาแดกข้าวของแอปเปิลนี่กลัวจะไม่ไหวมากเลยสงสารเขาเห็นไหมคะ เห็นไหม ถ้าเขาโดน snow คืนนี้นะคะ คืนเดียวนะคะเขาจะเหี่ยวแล้วก็อ่า เขาเรียกอะไรหนาวเกินใช่ไหมคะ เขาจะสู้ไม่ไหว แอปเปิลก็หวังหวังว่าเขาจะสู้ไหวนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> ท่ามกลาง snow เราก็ยังมีความสวยงามที่ยังคงอยู่นะคะ อาจจะรกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่รับรองว่าเรายังมีดอกไม้สวยๆ แล้วก็ งาแดกข้าวของแอปเปิลก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆ ดูสิเขากำลังเป็นดอกเลย แล้วเขาขาดแดดค่ะ แล้วแอปเปิลไม่กล้าเอ่อเอาไฟมาส่องนะคะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวตำรวจหาว่าเราปลูกกัญชาได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรแอปเปิลบริสุทธิ์ใจ ถ้าเขาอยากมาเคาะประตูดูเราก็จะให้เขาดูค่ะ นี่เป็นความภาคภูมิใจที่แอปเปิลปลูกได้ที่นี่นะคะ ปีนี้เป็นปีครั้งแรกเหมือนกัน ที่ต้นงาแดกข้าวหรือว่างาขี้ม่อนนะคะ ซึ่งแอปเปิลนำมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วปลูกเขานะคะ แล้วเขาขึ้นดีมาก แล้วเขากำลังออกดอกเพื่อที่จะเป็นเมล็ดสืบพันธุ์ต่อไปนะคะ และแพร่พันธุ์ค่ะ <laughs> ขอขอโทษ สืบพันธุ์เขาใช้กับคนและสัตว์ใช่ไหมคะ แต่นี่แพร่พันธุ์นะคะ และแอปเปิลเก็บเขาไว้ด้วยค่ะ หวังว่าเขาจะสู้หิมะไหวนะคะ แล้วก็วันนี้แอปเปิลอยากแบ่งปันนะคะ เป็นวันที่แรกที่หิมะร่วงมาให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะคะ อาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ถ้าเขาลงทั้งคืนคืนนี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะเห็นขาวโพลนหมด เดี๋ยวแอปเปิลจะอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราดูเล็กๆไปก่อนนะคะ กำลังมาแล้ว เห็นไหมคะเขาม้วนตัวกันเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะบรรยากาศของคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ เป็นหิมะลงก็ทำให้เราตื่นเต้นเพราะเราจะได้ไปเล่นหิมะกันใช่ไหมคะ แต่หนาวน่าดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่อยู่เมืองไทยก็จะร้อนน่าดูเหมือนกันก็คนละซีกโลกนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าอากาศจะแตกต่างกันลิบลับนะคะ นี่คือกฎของธรรมชาตินะคะว่าด้านไหนของโลกอยู่ใกล้ ความร้อนความหนาวนะคะ ก็เลยว่าอากาศก็เป็นอย่างนี้นะคะ แตกต่างนะคะ แต่มนุษย์ก็สามารถที่จะปรับตัวที่จะอยู่ได้แล้วก็ใช้ ใช้ชีวิตได้นะคะ สู้มาจนถึงรุ่นของเรานะคะ คือ ปู่ย่าตาทวดของเรานะคะ เขามีเอ่อ เขาเรียกอะไรวิธีการที่เอาตัวรอดจากสภาวะต่างๆนะคะ เพื่อนๆแล้วเราก็เป็นมนุษย์รุ่นต่อมาที่เอาตัวรอดได้ แล้วก็อยู่กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้บนโลกนี้นะคะเพื่อนๆนี่เป็นความดีนะคะของมนุษย์นะคะที่เขาสามารถปรับตัวอยู่ได้แล้วก็ มีชีวิตมาอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ ต่างจากไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์เขาปรับตัวไม่ได้แล้วเขาถูกถล่มแล้วก็หายไปจากโลกนี้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะคือกฎของธรรมชาตินะคะ ถึงเวลาเขามาเขาก็มาค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ Apple ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาลงเยอะๆ เดี๋ยวเรามาบุกกันใหม่นะคะ และ Apple อยากให้จบสวยๆกับจูเรเนียมของเรานะคะ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ แต่ถ้าไม่แน่ถ้าเขาโดนหิมะถล่มหนักๆนะคะ อาจจะหายไป แต่ Apple ก็หวังว่านะคะ เขาจะรอดนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาชมวิดีโอของ Apple ของหิมะแรกของปีนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Apple ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้ามีอะไรน่าสนใจหรือว่าตื่นเต้น เดี๋ยวเราบุกมาดูกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ